ค่ะวันนี้เพจจะมานำเสนอสถานีรถไฟโทมี่นะคะ ตัวนี้นะคะ บางท่านอาจจะยังไม่เคยเห็นนะคะ เราเลยเอามารีวิวให้ดูนะคะว่ามันมีอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ มันเล่นกับรถเหล็กได้ทั้ง Hot Wheels แล้วก็พวกรถโทมิก้านะคะ นี่แล้วก็จะกดมีเสียงมีไฟนะคะ นี่ แล้วก็มันจะมีไฟติดตรงนี้นะคะ ตรงทางข้ามตรงนี้นะคะ มีไม้กั้น เวลารถไฟวิ่งผ่านไฟก็จะติดนะคะ นี่ แบบนี้ ก็สามารถเอาประชากรนะคะ มาวางตามจุดต่างๆได้นะคะ อย่างอันนี้จำลองเหมือนเรามีเป็นพนักงานนะคะ บังคับรถไฟนะคะ กดหยุดปล่อยได้นะคะ นี่วางประชากรได้หลายจุดนะคะ จุดนี้รอได้นะคะ ตรงนี้ก็ให้เขายืนรอได้นะคะ หรือว่าฝั่งตรงข้ามเหมือนตัวสีชมพูอันนี้นะคะ
まもなく1番線を
ให้เขานั่งรอได้หรือว่าให้เขามายืนรอตรงนี้ก็ได้นะคะนี่เป็นการจำลองนะคะ
列車が通過します。黄色い線の内側に下がってお待ちください。
ทีนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของการบังคับทิศทางของพวกเขากันนะคะ ว่ามันทำอะไรได้บ้าง เรามาดูของฝั่งนี้ก่อนนะคะ ปุ่มนะคะ
まもなく
เสียงติดครบนะคะ
1 番線に。
まもなく2番線に列車が参ります。1番線の列車が発車します。
ค่ะ แล้วก็ตัวฝั่งนี้นะคะ จะเป็นฝั่งที่ให้เรานะคะ เลือกหยุดเลือกปล่อยนะคะ แต่ละช่องนะคะ เหมือนเราบังคับเอง แต่ถ้าเราผลักมาด้านนี้ ปุ๊บ มันก็จะทำให้รถไฟวิ่งตลอดนะคะ โดยที่ไม่หยุดเลย แล้วก็ อีกจุดหนึ่ง ปุ่มสีกลมๆตรงนี้นะคะ เป็นปุ่มกดให้รถวิ่งแบบนี้ ถ้าเราปล่อยปุ๊บ มันก็จะหยุดนะคะ แบบนี้ นี่ หรือเราจะเปิดให้มันไหลออกมาเป็นทางออกแบบนี้ก็ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นทางเข้าของรถแต่ละคัน ที่เราจะให้เขาอยู่ในนี้นะคะ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามันเล่นยังไงนะคะ อันแรกคือให้เราบังคับเองนะคะ มันเป็นรางคู่นะคะ วิ่งได้ทั้งสองขบวนพร้อมกันเลย เลือกปล่อยทีละคันได้นะคะ เวลารถไฟวิ่งผ่านนะคะ เดี๋ยวเราดูใหม่นะ รถไฟวิ่งผ่านเราปล่อยพร้อมกันก็ได้นะคะ ไม้กั้นจะลงนะคะ สัญญาณไฟตรงนี้จะติดแล้วก็มีเสียง แบบนี้นะคะ กด แล้วเราก็ให้รถไฟไปแบบนี้ ส่วนอันนี้นะคะ ก็จะล็อกให้รถไฟวิ่งตลอด แบบนี้ รถไฟก็จะวิ่งตลอดเลยนะคะ แล้วปุ่มตรงนี้นะคะ ก็ เราต้องคอยดูด้วยนะคะ ไม่งั้นรถไฟจะวิ่งมาชน พอเหมือนรถไฟวิ่งมาค่ะ ปุ่มมันจะไม่ทำงานแป๊บหนึ่งเราค่อยกดใหม่ นี่ ถ้าบังคับไม่ดีมันก็จะชนแบบนี้ได้ด้วยนะ ก็จะเหมือนสอนเด็กๆไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ว่าเหมือนให้สังเกตดีๆ ให้ระวังรถด้วยนะคะ นี่เขาก็จะมีสัญญาณเตือนด้วยนะคะ ทางที่ดีก็คือเหมือนเว้นระยะค่ะ มันจะวนประมาณฝั่งละ3คันได้นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็จะเล่นประมาณนี้เลย เดี๋ยวเราจะให้ประชากรนะคะขึ้นรถนะคะ นี่ประชากรอันนี้นะคะ ขบวนนี้เนี่ย เราพาเขาขึ้นรถไฟนั่งเที่ยวก็ได้นะ นั่งได้ทั้งหมด3ที่นั่งอันนี้เลยนะคะ ถ้ามี3ตัวเอามาใส่ได้หมดเลยอะ นี่พาไปเที่ยวหมดเลย อันนี้ ขบวนนี้นะคะที่ใส่ได้แล้วก็ปล่อย เลือกปล่อยทีละขบวนก็ได้นะคะ ไม่ต้องพร้อมกันก็ได้ เดี๋ยวเราปล่อยสีเหลืองอ่ะ เดี๋ยวเราปล่อยสีเหลืองวิ่งมาเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ไป พอมาถึงแล้วนะคะ เราก็พาคนลง แล้วก็เอาขึ้นมานั่งที่เดิมได้นะคะ เด็กก็จะได้จำลองสถานการณ์จริงอีกแบบหนึ่ง นี่พาคนมา ปิดลง ยืนรอฝั่งนี้อีกก็ได้ แบบนี้ให้คนนี้ไปนั่งรอฝั่งนี้ แบบนี้ก็ได้นะคะ โอเค ถ้ายังไงลองหาไปเล่นดูนะคะ เดี๋ยวเราให้รถไฟนะคะ วิ่งวนไปรับผู้โดยสารก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ